มิ้นต์ ชลิดาใจหายเจอทุบศาลที่เขาใหญ่ หวั่นเจอเรื่องไม่ดีโร่ขอขมาซ้ำโดนทักมีคนตามค่ะ มิ้นต์ ชลิดาใจหายหลังเจอเหตุการณ์สุดช็อกมีคนมาทุบศาลพระภูมิที่เขาใหญ่ หวั่นเจอเรื่องไม่ดีโร่ขอขมาเจ้าที่ซ้ำช่วงนี้ยังโดนทักมีใครตาม มีโอกาสเจอกับมิ้นต์ ชลิดาที่ร่วมงานฉลองครบรอบ เก้า ปีของมาริซา เวลเนส คลินิก และ สิบหก ปี สลิมคอนเซปต์ ในศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวิลด์เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายน หกเจ็ด นางเอกสาวได้ให้สัมภาษณ์ถึงเหตุการณ์ที่มีคนมาทุบทำลายศาลพระภูมิบริเวณคอกม้า พื้นที่เตรียมทำธุรกิจใหม่ที่เขาใหญ่ เกิดความเสียหายหนัก ทางด้านแฟนหนุ่มภูผาเตชะนรงค์ไม่ติดใจเอาเรื่อง เพราะเห็นเป็นเด็กเยาวชน แต่งานนี้สาวมิ้นก็ต้องรีบไปขอขมาเจ้าที่ เร่งเตรียมตั้งศาลใหม่หวั่นเจออาถรรพ์ พร้อมเผยเรื่องที่โดนทักว่ามีใครตาม ที่เขาใหญ่เกิดเรื่องมีคนมาทุบทำลายของเกิดอะไรขึ้น ใช่ค่ะ มีเหตุเกิดอยู่ดีๆ โดนทุบศาลพระภูมิ ที่ในตอนนี้มิ้นกำลังทำธุรกิจอยู่กับภูผา คือที่คอกม้าบริเวณนั้นเป็นพื้นที่ปิดไม่มีคนเข้าออกได้ เนื่องจากมีปัญหาทางด้านการรับเหมาอยู่ หยุดชะงักการก่อสร้าง แล้วก็มีเหตุเกิดอย่างที่เห็นคือโดนทุบ ผ่านไปประมาณอาทิตย์หนึ่งมีทีมรปภ.ไปพบคนก่อเหตุ ตอนแรกไม่รู้ว่าเป็นใคร ทำทำไม คนที่ทำเป็นเด็กเป็นเยาวชนเด็กมากๆ ด้วยความที่เขารู้เท่าไม่ถึงการ เราก็ไม่ได้เอาผิดอะไร ภูผาก็เห็นว่าเขานั้นยังเด็กมาเป็นกลุ่มอายุไม่ถึงสิบขวบ ก็เลยไม่ได้มีการเอาเรื่อง แต่ก็เรียกมาตักเตือนแล้วให้บำเพ็ญประโยชน์ เนื่องจากว่าศาลก็มีมูลค่าทางจิตใจด้วย เพราะตัวมิ้นเป็นคนก่อตั้งศาลนี้ขึ้นมาเอง เพราะเหมือนเป็นธุรกิจของเราที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แล้วมาเกิดเหตุซะก่อนนั่นเองค่ะพอไม่เอาเรื่องกลัวมาก่อเหตุซ้ำไหม มันก็เป็นเรื่องที่เราคาดการไม่ได้ แต่ก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นอีก คือน้องเขาทำไปเพราะรู้ไม่เท่าถึงการจริงๆ เขาก็ขอโทษ ภูผาที่เป็นเจ้าของพื้นที่ก็ได้คุยกับพ่อแม่ของเด็กๆ เนื่องจากว่าเขานั้นมีปัญหาครอบครัวด้วยหลายๆคนนั่นเองค่ะ